สวัสดีค่ะ Weekly C ทรี กับ ซี ในตอนนี้จะพาคุณผู้ชม สวมแว่นตาแล้วเข้าไปเดินในบ้านผีสิงเวอร์ชั่นสุดหลอนนี้กันค่ะ
แต่ก่อนถ้าเราจะไปบ้านผีสิงคงต้องรองานวัด แต่ในยุค สี่ จี ตะลุยบ้านผีสิงผ่านจอกันได้แล้วค่ะ ให้คุณรู้สึกเหมือนกับเดินเข้าไปอยู่ในบ้านผีสิงจริงๆ จนขนาดฝรั่งมาเล่นเนี่ยยังกรี๊ดแตกเลยค่ะ งานนี้ลองเอาไปให้นักแสดงนำ Gossip Girl ทดสอบฝีมือทำเกมของเด็กไทยดูว่าปฏิกิริยาบ้านผีสิงยุคจอติดตาเนี่ยจะหวีดหลอนขนาดไหนค่ะ
ประตูข้างหลังปิดอีก เฮ้ย ตกใจ
และนี่คือข้อพิสูจน์ความน่ากลัวจริงอะไรจริงของเกมโรงพยาบาลหลอนที่เป็นฝีมือนักศึกษาศรีปทุมกับโปรเจกต์จบที่ดังจริงๆก่อนจะจบเลยเลยค่ะ
ออกแบบมาเพื่อเหมือนกับว่าเราเป็นผู้ชายคนหนึ่งครับแล้วก็ติดต่อกับวิญญาณได้วิญญาณที่หายไปคนนี้แล้วเราก็ต้องเดินตามเขาไปเรื่อยๆจนรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน
และในวันที่ หกถึงเก้า สิงหาคมนี้จะมีเอาไปโชว์ที่หอศิลป์โดยการจำลองกล่องแคบๆให้ได้เล่นกันด้วยค่ะ ความตั้งใจทำให้อนาคตไกลแบบนี้ต้องทำตามนะคะ
ช่วงนี้ติดตามข่าวสั้น C ทรี กันค่ะ
กสทช.เผย road map สี่ จี คาดได้ใช้งานเร็วขึ้นไตรมาสแรกของปีหน้า ไลน์รุกตลาดอีคอมเมิร์ซเปิดตัว line pay ระบบจ่ายเงินผ่านมือถือยอดคนดู Youtube ไตรมาสที่ผ่านมาสูงขึ้น สาม เท่า แซงหน้ายอดชมเคเบิลในอเมริกาหลายช่อง
เห็นผลงานน้องๆแบบนี้แล้วต้องบอกเลยนะคะว่าใครก็ตามที่มีความฝันและแรงบันดาลใจไปเรียนรู้ที่จะสร้างความฝันเหล่านั้นออกมาให้ได้เห็นภาพแบบนี้ก็จะเหมือนน้องคนนี้ค่ะที่ดังก่อนเรียนจบซะอีกพรุ่งนี้กลับมาติดตาม Weekly C ทรี ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ